สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะรูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งค่ะดอกแก้วโฉมอุษานะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเรามาทำกันค่ะวันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรจำนวนสี่เส้นและริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะเรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะเราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะเส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะคะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สองเส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะเอาออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมานี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะเส้นที่สองพับเฉียงลงมาเส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะเส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปนะคะได้แบบนี้นะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สองเส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนเอาเส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งเส้นถัดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองเส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไปค่ะนี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะเสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะพาดข้ามห้าเส้นนะนะคะจับพาดข้ามห้าเส้นมาค่ะพาดข้ามห้าเส้นมานะคะเราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้นสุดท้ายนี้นะเส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งเส้นถัดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองเส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สี่ นะคะเส้นสุดท้ายนะ สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่ห้ามานะคะ แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่งสองสามนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะบิดไปนะคะสอดหน้าเส้นตัวเองนะ สอดหน้าเส้นตัวเองนะคะ อันนี้ค่ะลอดสี่เส้นไปนะคะนะ จะได้แบบนี้ หนึ่งสองสามสี่นะคะสอดลอดสี่เส้นไปนะ บิดหน้าเส้นตัวเองไปแบบนี้ค่ะ สอดลอดไปนะคะ ลอดหน้าเส้นของตัวเองไปค่ะลอดสี่เส้นไป นะคะ นี่ค่ะใช้นิ้วดันไว้แบบนี้ แล้วก็สอดไป นะคะเวลาดึง นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ สอดไปนะคะลอดสามเส้นไปนะหนึ่ง สอง สามนะคะ ลอดไปให้สุดเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาด้านนี้นะคะ พับมาด้านหลังค่ะ พับมาด้านหน้านี้นะคะหนีบเป็นเกลียวแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับพับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ จับพับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ ในสุดท้ายนะคะสอดมือแม่กิ่งนี้นะทะลุด้านล่างค่ะ นะคะ นะ ทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกแก้วโฉมอุษานะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ